พี พี Max Center บอวินไม่ได้มาว้า หัดออกจาก หัดออกจากแถวชลบุรีบ้างนะพัดนะ คุณมดเอ็กครับบอกว่าฝากหลวงพ่อเพชรวัดธรรมถนนครับตรงข้ามสถานีรถไฟอุตรดิตถ์เหรอครับอุ้ยอยู่ตรงไหนครับเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมไปทำบุญหน่อยดีกว่าผมชอบทำบุญ หลวงพ่อเพชรนะครับ วัด ท่าถนนตรงข้ามสถานีรถไฟโอเคครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเขาเรียกอะไร ที่รวมใจนะเป็นพุทธบูชาทางจิตใจของเรานะครับ
ครับผม เอาแล้วผมเล่นสัญญาณไฟแดงดับเปิดเกมการแข่งขัน W-Tech ครับ เอฟ หนึ่ง เอ็น เอฟ สาม เอฟ สาม เอส ครับผม
เอาแล้วครับมาดูว่าใครจะ sprint ขึ้นมาอันดับหนึ่งโอ้โหช่างไก่แรงขึ้นมาตอนนี้บอสทีครับแรงขึ้นมาครับ
และเข้าฟางครับอันดับตกไป
บอสทีขึ้นมาใจเย็นๆใจเย็นๆใจอ่าใจเย็นๆให้ผ่านไปครับมีประสบการณ์กันแล้วนะจุดนี้โอเคครับน่าจะเคลียร์ครับเคลียร์ครับ starting เคลียร์ครับเอาแล้วครับเดี๋ยวมาดูว่าใครเป็นผู้นำครับทางการแข่งขันทั้งหมดสิบรอบสนามครับคุณผู้ชมครับ
ไปครับผมตอนนี้ครับผมผู้นำน่าจะเป็นทางด้านของนี่ครับช่างไก่ครับผมเจอกับพี่บอยยันยงครับผมกำลังจะเข้าสู่ S และกับถัดไปจะเป็น Yellow Zone ครับพี่ป๊อป
คุณผู้ชมครับในช่วง Yellow Zone นะครับมันจะแซงกันไม่ได้ครับตอนนี้บอสทีครับจาก W-Tech ครับขึ้นมาเป็นผู้นำครับนี่ครับธีรศักดิ์วันธนาสินครับจากอูลุงหนวดเก้าโปเกต อาร์ ไอ ดี ดอท คอม สเต็ปแปดแปด ได้คอ เอ เอส ดับเบิลยู ครับ
อืม
เอาแล้วครับมาแล้วครับตอนนี้อันดับสองตกเป็นของเอ่อ
ช่างไก่ฮะ
ช่างไก่ครับขึ้นมาเป็นอันดับสองส่วนอันดับสามเป็นของพี่บอยครับ
บอยยันยงครับผม
เอาแล้วครับต้องบอกว่าคู่
กำลังจะ
Mazda กับคู่ เอ อี คันนี้เครื่อง K และคันหน้าก็เครื่อง K
เคคู่แต่แค่เปลี่ยน body ครับผม
เคสามคันหมดเลยฮะ
เออ
เครื่องสามคันแรกเนี่ยเป็นเครื่อง K หมดเลยครับคุณผู้ชม เอาแล้วครับน้องข้าวฟ่างโดนกดดันแล้วครับเอาแล้วครับตอนนี้บอยยันยงบอยยันยงกดดันกับช่างไก่ครับเขาเรียกว่าโยนหินถามทางครับโยกซ้ายทีขวาทีครับเผื่อช่างไก่จะหลงเอาแล้วครับบอยยันยงคันนี้ไม่ธรรมดานะครับสองสามร้อยม้านะสองร้อยกว่าม้านะครับคันนี้ใช่ครับเครื่อง K คันนี้โอ้โหดูครับพลังครับดูฮะดูฮะโยกซ้ายโยกขวาเอาแล้วเข้าฟางโดนกดดันแล้วจ้าสาวน้อยมหัศจรรย์คันนี้ครับตอนนี้โดนตามมาด้วยหมายเลขสี่สิบแปดครับเป็นของกฤษดาครับ
และ อ่า เออี ครับผม คันนี้นะครับผมโอ้โห ยากฤษดาสุวัฒนกรนะครับผมตรงนี้
เข้าฟ่างนี่เป็นผู้นำในรุ่นของ เอฟ หนึ่ง เอ็น นะครับคุณผู้ชมเอฟ
ครับผม
หนึ่ง เอ็น นี่เข้าฟ่างเป็นผู้นำในกลุ่มของเขาครับแต่แต่แหมมันพอไปแข่งแล้วเนาะมันก็ต้องสู้กันสิ
นี่ครับผม
เออ ดูครับดูการเลี้ยวมาครับนี่ครับเอ็มเอ็กซ์คันนี้ยูเทิร์นครับแซงไม่ได้นะแซงไม่ได้นะเตือนตัวเองนะแซงไม่ได้นะอ่าถ้าธงเขียวแซงได้ครับจังหวะธงเขียวแซงได้ฮะ
ดูครับยูเทิร์นครับผม อ่าแซงแบบนี้ถูกต้องครับผมกฤษดาสุวัฒนกร
เก๋า อันนี้เก๋า
เก่าใช่ไหมพี่
จ่อไปเรื่อยๆไม่แซงพอเห็นเขียวปุ๊บแซงเลยอันนี้เก๋า มาแล้วครับ จังหวะนี้ครับน้องข้าวฟ่างอยู่ในเกมครับ เราดูกันดีกว่าว่า โอ้โห หมายเลขสี่แปดอะไรขึ้นมาข้าวฟ่างอยู่ตรงนี้ เวลาที่ทำได้ต่อรอบครับคุณผู้ชมครับ
หนึ่งศูนย์สี่ธีรศักดิ์วัฒนาสินกดไปแล้วครับพี่ป๊อป
ตอนนี้ครับบอสทีครับกดไปหนึ่งศูนย์สี่ครับเร็วที่สุดในสนามแห่งนี้ครับตอนนี้นะครับบอสทีนะครับหนึ่งศูนย์สี่ฮะเอาแล้วน้องข้าวฟ่างนี่ปิยวดีอยู่ที่เอ่อหนึ่งศูนย์เก้า
โอ้โห ครับผม
นะครับประมาณนั้นนะประมาณนั้นนะครับ
เนี่ยแหละครับมาสเตอร์มีสิงเอลส่งเข้าประกวดตามด้วยพี่น้องทางด้านของเอ่อ ชาวลิตนาคทรัพย์ครับผมอ่า
ใช่ครับชวลิตนาคทรัพย์ครับตามเข้ามาพี่น้องสายโมแล้วก็ตามมาด้วยจากอู่ลุงหนวดอีกหนึ่งคันครับ
น้องสายโม ครับผม
โวโทนิกครับตามมาก็คือปฏิภาณครับ
ปฏิภาณชูชมชื่นนะผมและเจเรมี่ฮิลอยู่ไกลๆตรงนั้นแต่มันข้างหน้าครับตรงนี้เป็น yellow zone นะครับผมจ่อกันไป
โอ้โห
จ่อให้สุดลึกให้สุดหาช่องกันไป
ใช่ครับ
รอ green zone เท่านั้นแหละ
นี่แหละครับมันอยู่ตรงนี้ครับต้องบอกว่า yellow zone green zone ครับ yellow zone นี่ห้ามแซงครับมาดูดิครับข้าวฟ่างน้องข้าวฟ่างนี่ขับโหดทีเดียวครับคุณผู้ชมนะ น้องข้าวฟ่างนี่สาวน้อยมหัศจรรย์น่ารักด้วยนะ น้องข้าวฟ่างน่ารักเลยนะหนุ่มๆต้องชอบ
ครับผม อ่าหนุ่มๆนี่ชอบแน่นอนนะ
อ้าวเกิดอะไรขึ้นครับ
อ้าว ชวลิตนาคทรัพย์นะครับผม
ชวลิตนาคทรัพย์ตกลงไปครับกำลังเครื่องลดลงไปครับทำให้โตนแซงครับตอนนี้น้องข้าวฟ่างแซงกลับมาได้หนึ่งอันดับแล้วพากับปฏิภาณครับจากอูลุงหนวดโวโทนิกคันนี้ครับแซงขึ้นมาได้แล้วแม่เกิดอะไรขึ้นกับชวลิตนาคทรัพย์ครับอ๋อเมื่อวานเบิ้ลหนักไปหน่อยเอาแล้วมาแล้วครับฝูงบินอีกาดำ ดับเบิลยู Tech มาแล้วครับฝูงบินอีกาดำครับเจ้าเต้แอร์บ้าครับตอนนี้ไล่มาแล้วไล่มาแล้วครับตอนนี้เจเรมี่ฮิวพยายามจะเก็บตาน้องครับมันไม่ได้ครับมันชิดเคนอยู่
อาบาครับผมกำลังเข้าสู่
โอ้โห
S แล้วข้างหน้าก็ต้องย่องกันเพราะเป็น yellow zone เตะแอร์บ้านก็มา
มา มาแล้วครับมาแล้วเด็ก เด็กหนุ่มจากสิงห์บุรีครับ
เออแอร์บ้านใกล้ฉัน
ดับเบิลยู Tech ครับแอร์บ้านใกล้ฉันครับกล้องวงจรปิดใกล้ฉันและพาบีควิกมาแล้วครับบีควิกมาแล้วครับบีควิกมาอีกคันนึงครับ
เป็นทางด้านของตีอดิศักดิ์ตั้งภูลเจริญนะครับผม
โอ้โห มาด้วยกันครับ สนุกครับสนุกครับคุณผู้ชมครับ ทำการการแข่งขันทั้งหมดสิบรอบตอนนี้เข้าน่าจะเหลือห้ารอบแล้วนะครับ ผู้นำนี่นำยาวเลยผู้นำนำยาวๆหายไปเลย
ผู้นำ ผู้นำยังอยู่ไหมครับผมเออ ดับเบิลยู Tech ครับบอสธีรศักดิ์วัฒนาสิน
ขอดูผู้นำหน่อยครับสวิชเชอร์ มาแล้วครับนี่ครับบีควิกอยู่ตรงนี้ครับอดิศักดิ์ครับ ผู้ตอกเวลา best time ในรถของ จี ที โฟร์ นะครับเอามาดูตรงนี้ดีกว่า
นี่ครับผู้นำครับธีรศักดิ์วัฒนาสินอยู่ตรงนี้ครับผม
นี่ครับ นี่ครับจากอูลุงหนวดนะครับเก้าโปเกต
โอ้
อาไหลดี ดอท คอม นะ
ครับผมและอันดับที่สองเปลี่ยนมือแล้วครับผมร้อยสิบบอยยันยงครับผมและช่างไก่อยู่ในอันดับที่สามตามด้วยอันดับที่สี่เป็นทางด้านของกฤษดาสุวัฒนกร
อืม อ่า ศักดาเซอร์วิสครั้งใจฮะศักดาเซอร์วิสครับได้พลังก๋วยเตี๋ยว แรงด้วยก๋วยเตี๋ยว คันหน้านี่แรงด้วยข้าวต้ม
เออพลังข้าวต้ม
คันหลังนี่แรงด้วยก๋วยเตี๋ยว อ่ามาคนนี้ดีกว่าครับนี่ ขันติทิพย์มณีครับอู่ช่างไก่ครับมาสด้า มาสด้าหนึ่งเดียวเลยนะ
หนึ่งเดียวเหรอพี่
หนึ่งเดียวในรายการเลยนะถ้าจำไม่ผิด
ต่อ
นะครับและ
ต่อไง
อันดับที่สามมาแล้วต่อไปครับอันดับที่สี่ครับเป็นของกฤษดาสุวรรณกรครับอันดับที่ห้าครับเป็นของปฏิภาณนะเอ้ยกฤษดาใช่ไหมอ้าวปฏิภาณ
ครับผม อติพานชูชมชื่นจากโวโทนิกครับ
นี่ครับ นี่ครับคันนี้ก็จากอู่ลุงหนวดอีกหนึ่งคนครับจากอู่ลุงหนวดอีกหนึ่งคันจากโวโชนิกคันนี้ครับดูแลก็โดยเดอะหมูนะเดอะหมูพี่อ้วนนะครับดูแลให้อยู่นะครับและนี่ครับน้องข้าวฟ่างครับน้องข้าวฟ่างมาตรงนี้ครับปิยวดีพฤกษารเป็นผู้นำในรุ่นของ
อ่าเดอะหมู
เอฟ หนึ่ง เอ็น ครับเป็นผู้นำในรุ่นของ เอฟ หนึ่ง เอ็น ครับนี่ครับสาวน้อยมหัศจรรย์ครับลูกศิษย์อาจารย์อ๊อฟหทัยใจวันครับและตามด้วยเจเรมี่ฮิลครับในอันดับเจ็ดอ นะครับเข้าสู่ chicane ครับแต่ตอนนี้เนี่ยผมว่าน่าจะเหนื่อยคันหลังนะฮะเพราะว่าเจ้าเต้แรงขึ้นมาเรื่อยๆครับอันนี้เจเรมี่ฮิลนะฮะ
นี่ครับและติดกับพี่น้องแล้วชาวลิตนาคทรัพย์แต่มันเป็น yellow zone ต้องดูครับผม
นี่แหละ นี่แหละ ผมบอกเลยครับเจ้าเต้อนุชาศรีลักษณ์ครับฝูงบินอีกาดำตอนนี้มาใกล้ชิดกับ ชวลิตนาคทรัพย์มากขึ้นแล้วก็
และพาทางด้านของอดิศักดิ์มาด้วย
สังเกตไหมครับพอเป็นรุ่น F เนี่ยทุกคนนะครับคุณผู้ชมครับใช้ยางโตโยไทหมดเลย
ครับผม
ในรุ่นคาขับเนี่ยบางทียังไม่ใช่ยาง
ไม่กำหนดยางครับผม
นะฮะตอนนี้เริ่มสังเกตว่า grip การเกาะ มันแน่นขึ้น
อืม
นะครับ เวลานะครับบางคนเนี่ยพอเปลี่ยนยางเวลาเห็นเลยนะ
ก็บอกแล้วโตโยต้าเขาของดีครับผม
ใช่ครับพอเปลี่ยนยางนี่เวลาลงเห็นเห็นอ้าวแซงได้แล้วครับตอนนี้เผลอแป๊บเดียวพูดเรื่องยางปั๊บแซงปุ๊บเลยฮะโอ้โหเจ้าเต้ฝูงบินอีกาดำครับแซงเจ้าน้องครับหมายเลขหนึ่งสองเก้ากันได้เอาแล้วครับเอาใจบอสหน่อย
เนี่ย อ่าใจบอสบอสแอนดรู
บับบิวเทคครับเอาใจบอสแอนดูครับบีติสเทคโนโลยีครับ นี่ครับ ดับเบิลยู Tech ครับเอ่อเต้บอกว่าเวลาแข่งเสร็จผมใช้สเปรย์คลีนนะเบรก
อ่า
นะโดย ดับเบิลยู Tech
ดับเบิลยู Tech เท่านั้นนะ
อ่าและมาแล้วครับ <laughs> ไม่ใช่แค่นั้นครับ
เอาตรงนี้เกิดอะไรขึ้นครับสี่เก้าเก้าครับผมเป็นด้านของอดิศักดิ์ตั้งภูลเจริญ น่าจะรถช้าครับผมและตรงนี้เขาฟางครับผมสามสิบสองในอันดับที่หก overall แสงขึ้นมาครับ
เอาแล้วครับมาแล้วครับในจังหวะนี้ยังไงเอ่ย โอ้โห ผมว่าน้องข้าวฟ่างต้องทนแรงกดดันจากเจเรมี่ฮิลครับคุณผู้ชมเอาแล้ว
เอามาครับเข้าสู่ทางตรงครับตรงนี้เจเรมี่ฮิลในอันดับที่เจ็ด overall ในคลาสของ เอฟ สาม ครับผม ข้าวฟ่าง เอฟ หนึ่ง เอ็น ครับดูครับตอนนี้ครับเจอกันแล้วครับผม
เอ้ย
โอ้โหเต็มลำ
แหมดูช่วงล่างครับนี่ครับมาหมายเลขแปดสิบเอ็ดครับยังอยู่ตรงนี้ครับอันดับที่ห้า overall ครับในรุ่นของ เอฟ สาม ครับเหลือเหลือเพียงสามรอบเท่านั้นครับคุณผู้ชมครับเหลือเพียงสามรอบเอาละกองเชียร์ข้าวฟ่างเยอะแล้วตอนนี้กองเชียร์ข้าวฟ่างพิมพ์กันมาเพียบเลยครับบอกน้องข้าวฟ่างสู้ๆ
ต้องสู้นะครับฟัง
เอาแล้วคุณคิวลี่บอกว่าน้องข้าวฟ่างสู้ๆเอาแล้วเริ่มมี เอฟ ซี เริ่มมี เอฟ
อ่า
ซี หลายๆคนเริ่มรู้จักชื่อแล้ว
อ่าเนี่ยแหละฮะ
เริ่มรู้จักชื่อแล้วใครเป็นเอฟซี
ความ ทำดูแลรถโดย Making Head นะผม
นี่แหละครับพี่โอ๊ต Making Head ครับ อ่ะนี่ครับผู้นำอันดับหนึ่งครับตอนนี้ครับธีรศักดิ์วันธนาสินครับ เอฟสาม
ครับผม
ครับ บอสทีครับและตามมาด้วยอันดับสองครับอู่ศักดาเซอร์วิสตรงนี้ครับเป็นของ
ยันยงว่องวินิตปากรหรือบอยยันยง
นี่แหละครับดูครับเริ่มจำชื่อกันไว้นะฮะจำชื่อกันไว้พี่บอยฮะนี่คันนี้
เนี่ยครับ นักแข่งที่ทำอาหารได้นิดหน่อยวันนี้
ใช่ครับมาแล้วครับเริ่มมากันแล้วครับ
อ้าวและตรงนี้มาติดกันแล้วครับพี่ป๊อป
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ช่างไก่กับหมายเลขสี่สิบแปดกฤษดาสุวัฒนกรครับคู่นี้ผมว่ามัน
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นครับช่างไก่ตกลงไปครับพลังรถเหมือนเหี่ยวเหี่ยวลงไปครับทำให้กฤษดาไล่มากดดันแล้วครับตอนนี้ช่างไก่จะหนีได้หรือไม่เอาแล้วสิดีครับตอนนี้ครับ โอ้โหกฤษดาแรงขึ้นมาครับคุณผู้ชมครับ yellow zone แล้ว yellow zone แล้วใจเย็นๆมันต้องเตือนตัวเองนะครับมันต้องเตือนตัวเองว่าอย่าแซงอย่าแซงจ่อไว้จ่อไว้จ่อไว้ก่อนจ่อไว้ไปชิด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 พอถึงเวลาเร่งนะ
Yellow zone นะ บางทีลืมนะ ครับผม
เอาแล้วครับมาดูบอสทีดีกว่าครับ ดับเบิลยู Tech ครับสเต็ปแปดแปด Decor ครับบอสทีนี่ทำธุรกิจเกี่ยวกับอ, ออกแบบดีไซน์
อ่าครับผมเด็กคอ
นะครับ นะการตกแต่งนะครับและงานผลงานสวยด้วยผมดูอยู่ นะครับ Final Lap ครับคุณผู้ชมครับ
อ่า
Final Lap แล้ว เฮ้ยเฮ้ยตีคู่แล้ว side by side side by side ครับคู่นี้ side by side
แล้วก็ side by side แล้วใครจะเบรกเบรกเบรก
side by side ใครเฮ้ยเบรกเบรกเฮ้ยเบรกเบรกเบรก side by side เบรกได้ไหมได้เรียบร้อยโอ้โห
โอ้โห สวยงามครับผม
แซงได้สวยงามแซงได้สวยงามรถช่างไก่มีปัญหาแน่นอนครับแบบนี้
เอาหุยสะกิดนิดน้อยแต่ไม่เป็นไร ครับผม
รถช่างไก่มีปัญหาไปแล้วครับคุณผู้ชมครับตกลงไปเรื่อยๆครับอันดับสามเปลี่ยนมือครับเป็นของกฤษดาสุวรรณกรครับ
โอ้โห อีเคคูเป้ลำนี้ครับผม
ช่างไก่จะโดนคันหลังเอานะเนี่ยช่างไก่จะโดนอีกคันนะเนี่ยทำเป็นเล่น โอ้โห เอาแล้วครับกฤษดาแรงขึ้นมาครับคุณผู้ชมครับนี่สีลิ้นดูดสดเลยเนี่ย
ทาง สีนี้ดูสดนะครับผมโอ้โห
สีลิ้นดูดสดแล้วเห็นไหมเห็นไหมสีลิ้นดูดสดนะโอ้โห อ้าวแต่ทำไมมาใกล้พี่บอยขนาดนั้นล่ะผู้นำหน่อยผู้นำมาละผู้นำกำลังจะเข้าแล้ว
ผู้นำผู้นำครับโค้งสุดท้ายแล้วผมเข้าสู่ทางตรงเป็นทางด้านของธีรศักดิ์วัฒนาสินจาก ดับเบิลยู Tech ครับผม
โอ้โห
โอ้ ย
The winner ครับบอสที อันดับสองเป็นพี่บอยยันยง อันดับสามเป็นของกฤษดาครับคุณผู้ชมครับ
อ่า
โอ้โห
และช่างไก่อยู่ตรงนี้ครับผม
ตั้งไก่
รับอันดับที่สี่หรือหรือ
ที่สี่
จะทันไหม
เรียบร้อยฮะช่างไก่อันดับห้าเป็นของปฏิทานและอันดับหนึ่งในรุ่นครับ
เรียบร้อย
น้องข้าวฟ่างปิยวดีปึกที่สารจบอันดับหนึ่งในรุ่นของตัวเอง และก็โห เป็นไงฮะเป็นไงฮะสนุกไหมฮะ ใครที่ชื่นชอบนะนี่ครับบอสทีโบกไม้โบกมือโบกไม้โบกมือทักทายแฟนๆรอบสนามครับแฟนๆคนดูมอเตอร์สปอร์ตครับปรบมือให้ได้นะครับเวลารถแข่งจบแล้วนะครับปรบมือให้ได้นะครับให้กำลังใจนักแข่งหน่อยนะครับเวลาผ่านนี่เห็นไหมครับ เป็นเขาเรียกว่ามารยาทการทักทาย เอฟ ซี ทุกคนที่มาเชียร์นะครับ ปรบมือให้กำลังใจนะฮะปรบมือให้กำลังใจได้นะครับนี่ครับบอสทีวันธนาสินครับกับ ดับเบิลยู Tech ครับบีติสเทคโนโลยีครับจากอูลุงหนวดเก้าโปรเกสสเต็ปแปดแปด อาร์ ไอ ดี ดอท คอม รวมถึง เอ เอส ดับเบิลยู แล้วก็เข้าพลังข้าวต้มฮะ คันนี้ก็บอกว่าพลังข้าวต้มเห็นไหมผมบอกแล้วถ้าไม่ผมไม่แนะนำไปกินข้าวต้มคุณไม่แรงหรอก นี่แหละครับสุดยอดครับคุณผู้ชมสุดยอดครับปรบมือให้นักแข่งด้วยนะครับ นะครับเป็นกำลังใจให้พี่น้องนักแข่งครับ นี่ครับเดี๋ยวดูพี่ตีอดิศักดิ์ตีอดิศักดิ์ก็จบเวลาดีครับเป็นอันดับสองในรุ่นครับ จาก B Quick Absolute ครับ อ่ะมา เลลิซอยังไม่เป็นทางการตรงนี้ครับอันดับหนึ่งครับหมายเลขแปดสิบเจ็ดครับบอสทีธีรศักดิ์วันธนาสินอันดับสอง ยันยงว่องวินิตปากรอันดับสามขันติทิพมณีอันดับสี่กฤษดาสุวรรณกรและอันดับห้าปฏิพาน ชูชมชื่นครับ โหเดือดสนุกเร้าใจจริงๆฮะ